ไปเที่ยวกัน สวัสดีครับผม shownuea tour โดยเที่ยวน่านบ้านฉันครับ ตอนนี้อ้วนอยู่ที่ เราอยู่ที่เกาะล้านครับพัทยาครับผม ครับผม ด้านหน้านี้ครับผม เป็นชายหาดของเกาะล้านครับ วันนี้อ้วนพามาดูบรรยากาศนะครับ เกาะล้านชิวๆครับผม เพราะเราจัดทัวร์น่าน-พัทยา-เกาะล้านครับ ผมเป็นโปรแกรมสี่วันสามคืนนะครับผม นี่ครับผม น้ำใสมากเลยครับ เดี๋ยวให้น้องเขาดูครับอ่าโฟกัสไปดูครับฮะ น้ำใสจริงๆครับผม น้ำใสมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยาเกาะล้านนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบครับผมของเกาะล้านนะครับผม ฝากโปรแกรมหน่อยนะครับผมฝากโปรแกรมครับ เราจะชวนคนน่านคนแพร่มาเที่ยวทะเลครับ โดยใช้โปรแกรมทัวร์เที่ยวไทยนะครับผมของรัฐบาลนะครับผม เป็นโปรสี่วันสามคืนครับ เป็น private group เป็นทริปส่วนตัวไม่ join group ครับ เดินทางแค่หกคนครับผม เราเดินทางแค่หกคนครับ ฟังไม่ผิดครับ แค่หกคนแล้วออกเดินทางได้เลยครับผม ออกเดินทางทุกวันเลยนะครับผมนะครับผมนี่ครับบรรยากาศดีมากเลยครับ ราคาครับผม จ่ายเพียง สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ สามสองเก้าเก้า ครับผม ได้โรงแรมสองคืนครับ เป็นโรงแรม เอ วัน นะครับผมที่พัทยาครับสองคืน พร้อมดินเนอร์อาหารเย็นหนึ่งมื้อครับผมครับนะครับ พร้อมอาหารเช้าอีกสองมื้อของโรงแรมนะครับผม แพ็กเกจราคาแค่ สามสองเก้าเก้า ครับผม อันนี้เราใช้สิทธิ์เป็นทัวร์เที่ยวไทยนะครับผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย รัฐบาลจ่ายให้นะครับผม คุณจ่ายแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคา สามสองเก้าเก้า ครับผม ขอด้วยนะครับผม เที่ยวพัทยาเกาะล้านนะครับ เที่ยวกับอ้วนระพีพงศ์ครับ shownuea tour โดยเที่ยวน่านบ้านฉันครับ ขอบคุณครับ